สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าแฟนเพจบองแตนทุกๆคนเลยนะคะ มาแล้วค่ะ หน้ามนคนสวยมาไลฟ์สดขายน้ำพริกปลาร้าอีกแล้วจ้าวันนี้นะคะ วันนี้ถามกันมาเยอะมาก ถามกันมาเยอะมากเลย พี่คะโปรต่อได้ไหมคะนู่นนี่นั่นนะไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวต่อโปรโมชั่นให้สามโปรเลยนะคะในวันนี้ต่อโปรโมชั่นให้สามโปรกันเลยทีเดียวเชียว ไม่ว่าจะเป็นโปรซื้อน้ำพริกปลาร้าสับสองกระปุกส่งฟรีนะฮะโปรซื้อน้ำพริกปลาร้าสับสองกระปุกส่งฟรี แล้วก็โปร ซื้อน้ำปลาร้าสี่ขวดแถมหนึ่งขวดเป็นห้าขวดนะฮะซื้อน้ำปลาร้าสี่ขวดแถมหนึ่งขวดเป็นห้าขวดนะฮะโปรนี้ก็ต่อให้ แล้วก็มีอีกหนึ่งโปรก็คือโปรคูณสี่แซบเวอร์โปรคูณสี่แซบเวอร์จริงๆหมดไปสองวันแล้วนะคะโปรนี้แต่เราก็มาต่อโปรให้อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าถามกันมาเยอะมากโปรคูณสี่แซบเวอร์ก็คือโปรห้าร้อยเก้าสิบเก้านั่นเองคือจากปกติเนี่ยเราขายเจ็ดร้อยสิบแปดบาทนะคะก็คือได้ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง ได้ทุกอย่างอย่างละหนึ่งนะคะได้ทุกอย่างอย่างละหนึ่งทุกคนขาได้ทุกอย่างอย่างละหนึ่งจากปกติเจ็ดร้อยสิบแปดบาทแต่เราไม่ขายวันนี้เราขายเพียงแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทราคานี้พร้อมส่งนะคะเท่ากับว่าประหยัดไปได้อีกหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเลยนะจ๊ะพี่จ๋ามาค่ะวันนี้ต่อโปรโมชั่นให้ทั้งหมดสามโปรกันแบบจุกจุกกันเลยนะคะวันนี้ต่อให้อีกสามโปรจุกๆกันเลยโปรนี้ถึงวันไหนดีนะสิบเก้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โปรนี้ให้ถึงแค่วันที่ยี่สิบสองก็แล้วกันดีไหม พอไหมพอตั้งสี่ห้าวันสองสามสี่ห้าห้าวันแล้วเพียงพอ โปรนี้ให้ถึงวันที่ยี่สิบสองนี้นะจ๊ะโปรนี้ให้ถึงวันที่ยี่สิบสองนี้เท่านั้นนะคะลูกค้าขาสั่งกันมาเลยนะคะสั่งกันมาเลย โปรนี้ให้ถึงวันที่ยี่สิบสองกันเลยทีเดียวเชียวนะคะต่อโปรให้นะคะทั้งสามโปรเลยนะคะให้ถึงวันที่ยี่สิบสองอร่อยจริงไม่จกตานะคะน้ำพริกปลาร้าสับของเรานะคะทำจากปลาร้าปลากระดีล้วนและที่สำคัญนะคะเก็บไว้ได้นานมากในตู้เย็นแช่ตู้เย็นได้เลยนะคะเปิดปุ๊บกินกับข้าวได้ปั๊บเลยน้ำปลาร้าสั่งสี่ขวดแถมหนึ่งขวดนะคะสั่งสี่ขวดแถมหนึ่งขวดนะคะโปรห้าร้อยเก้าสิบเก้าก็คือได้ทุกอย่างอย่างละหนึ่งราคาพร้อมส่งจากปกติเจ็ดร้อยสิบแปดบาทเหลือแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมส่งเลยโปรดีโปรโมชั่นเลิศให้ถึงแค่วันที่ยี่สิบสองนี้เท่านั้นต่อโปรให้เพราะว่าเรียกร้องกันมาเยอะมากเลยนะคะลูกค้าขา เรียกร้องกันมาเยอะมากเราก็ต่อโปรให้นะคะ จุกๆกันเลยสามโปรทีเดียวเชียวแหละนะจ๊ะอ่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยวจะกิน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 โชว์อีกรอบหนึ่งนะฮะกินโชว์อีกรอบหนึ่ง อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยฮะมาค่ะ น้ำพริกปลาร้าสับบองแตน ใส่กันไปอู้ท้องร้องจุกจุก ได้ ท้องร้องอีกแล้ว น้ำพริกปลาร้าสับนะฮะ มาเลยค่ะกินแบบจุกๆเหมือนเดิม กินแบบจุกๆรับต้อนรับโปรโมชั่นต่อโปรโมชั่นกันแบบจุกๆเลยนะคะพี่ขา มาจ้ะ คลุกข้าวสวยแบบนี้นะคะ ใครสนใจนะคะแอดไลน์มาได้เลยนะคะสั่งซื้อขออนุญาตปักหมุดแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าขา ขออนุญาตปักหมุดแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่จะสั่งซื้อน้ำพริกปลาร้าสับหรือว่าน้ำปลาร้าของเรานะคะ ขออนุญาตปักหมุดแป๊บหนึ่งร้านนี้ดีร้านนี้อร่อยจริงเราสั่งสามครั้งแล้วอร่อยจริงๆขอบคุณมากๆเลยนะคะลูกค้า confirm มานะคะน่ารักจังเลยจากคุณอะไรเนี่ยพรทิพย์ศรีวรรณีเราติดใจมากกินข้าวครั้งละสองจานเลยขอบคุณมากนะคะพี่พรทิพย์ ร้านนี้ดีก็ขอให้ค้าขายร่ำรวยนะคะลูกค้าขาสั่งกันมาเลย น้ำพริกปลาร้าสับของเรานะคะเข้มข้นมากถึงเครื่องมากนะคะลูกค้าขา เข้มข้นถึงเครื่องมากนะคะ สั่งกันเลยนะคะ แบบสุกแบบดิบอร่อยเหมือนกันนะคะอร่อยทั้งสองแบบขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบดิบหรือแบบสุกแบบผัดหรือแบบไม่ผัดนะคะ ปักหมุดไว้แล้วนะคะสำหรับคนที่จะสั่งนะคะปักหมุดไลน์แอดไว้แล้วจิ้มไปที่ลิงก์เลยนะคะ จิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้เลยนะคะ ใครที่จะสั่งนะคะ ท้องร้องโจ๊กโจ๊ก อืม อืม อือหือ มีหอมแรงไหมคะ อืม หอมแดง อือหือ อือหือ อร่อยมาก สั่งแล้วค่ะแม่ค้ารอบที่สี่แล้ว อร่อยอร่อยขอบคุณนะคะ พี่กระต่ายน้อย ต่อโปรให้จุกๆนะคะ ตอนนี้ต่อโปรให้ รีบสั่งนะคะ อือหือ อืม สั่งมาได้เลยค่ะ แบบสุกสองร้อยยี่สิบ แบบดิบสองร้อยนะคะ ร้านนี้อร่อยจริงไม่มีเค็มไม่มีคาวนะคะ อื้อหือ ถ้าคุณกินน้ำพริกปลาร้าสับร้านนี้ แล้วบอกว่าเค็ม คุณจะไม่สามารถกินน้ำพริกปลาร้าสับร้านไหนในประเทศไทยได้เลย ไม่มีเค็ม ไม่มีคาวนะคะ อื้อหือ แซ่บมาก สั่งเลยค่ะ แซ่บมากค่ะ แซ่บจริงจัง พุทโธพุทธังกะละมังแตกกินข้าวเป็นกะละมังกะละมัง นะคะ แซ่บจริงจังมาก สั่งได้เลยนะคะ แอดไลน์แอดมาเลยปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ อื้อหือ อืม อร่อยมาก สั่งซื้อเลย อื้อหือ หิวข้าวเลยสั่งเลยค่ะ อือหือ อือหือ อื้อหือ อร่อยนะคะ สั่งเลยค่ะ สั่งเลยค่ะ น้ำพริกปลาร้าสับ มีทั้งแบบผัดและแบบไม่ผัดนะคะทุกคน ตอนนี้ต่อโปรโมชั่น ให้กันแบบว่าสามโปรเลยต่อมีทั้งโปรห้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ทั้งโปรส่งฟรี แล้วก็โปรน้ำปลาร้าซื้อสี่แถมหนึ่ง เรียกร้องกันมาเยอะ ต่อโปรให้ถึงวันที่ยี่สิบสองนะคะ ถึงวันที่ยี่สิบสองเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนขา รีบสั่งกันมาเลย โอเค เดี๋ยววันนี้แม่ค้าไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวไปตอบไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ